หลวงปู่วางสายเป็นไส้ศึกอยู่ในวัดพระธรรมกายใช่หรือไม่
ฉันจะมีสายเป็นระลอกระลอกฉันเอาเข้าไปวางไว้ตั้งแต่ก่อนวิสาขะหนึ่งระลอกแล้วก็หลังวิสาขะหนึ่งระลอก
ตกลงสายเครือข่ายของหลวงปู่ไปซื้อความลับซื้อคลิปอันนั้นจากเล็กบ้านฉางหรือเปล่า
ก็ ขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนแล้วกัน
ไอริบันฉาง เอาภาพผมไปให้สลิ่มอ่าน ไอริบันฉาง ไอริบันฉาง
ก็ ขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนแล้วกันเพราะเรื่องมันยังไม่จบไงอย่าเพิ่งนับศพทหาร